โอมชานติ วันนี้วันที่3เดือน ธันวาคมปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาพูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน จงตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่แล้วแน่นอนให้กล่าวอรุณสวัสดิ์กับชิปบาบา ตราบเมื่อลูกตื่นขึ้นมา ให้จดจำชิปบาบา ไม่ใช่ใครอื่นใดหรือมนุษย์ใด จดจำชิปบาบา ไม่ใช่มนุษย์อื่นใด คำถามของเมอรีในวันนี้ พันธสัญญาอะไรที่ไม่มีใครนอกจากพ่อสามารถเอามาได้ พันธสัญญาอันใดที่ไม่มีใครนอกจากพ่อ ที่จะยอมรับได้ คำตอบก็คือพันธสัญญาที่จะทำโลกให้บริสุทธิ์ สามารถที่จะเป็นข้อตกลงหรือพันธสัญญาของพ่อเท่านั้น ไม่มีใครอื่นสามารถเอาข้อตกลงนี้ได้ แน่นอนสัญญาสีนั้นกลับมาบริสุทธิ์และก็หล่อเลี้ยงโลกนี้ แต่พวกเขาไม่สามารถที่จะเอา ข้อตกลงที่จะทำโลกนั้นให้กลับมาบริสุทธิ์ได้ พ่อได้แสดงให้ลูกเห็นหนทางที่จะกลับมาบริสุทธิ์ ลูกๆจดจำพ่อผู้เดียวในขณะที่ทำธุรกิจของลูก ติดต่อสติปัญญาของลูกในโยคะอยู่กับพ่อผู้เดียว ในสาระของบาบา เมอรีในเวลาวันนี้พร้อมกับทำงานรับใช้ ให้จดจำพ่อด้วยความรักอย่างมากมาย จากก้นบึ้งหัวใจของลูก ตราบเมื่อลูกตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วให้พูดบาบาอรุณสวัสดิ์ ด้วยความรักอย่างมากมาย ฝึกที่จะพูด หรืออยู่ในการจดจำแม้ในขณะที่แสดงการกระทำจุดที่สอง อย่าได้ติดกับอยู่ในรูปและนามของมนุษย์ใดๆ อย่าได้ติดกับอยู่ในรูปและนามของมนุษย์ใดๆเอาแต่คิดถึงความรู้ คิดถึงความรู้อย่าได้พูด เกี่ยวกับเรื่องซึ่งไร้สาระ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมดแล้วดับกระหายของดวงญาณที่โหยหากระหายและก็เป็นขอทาน ซ้ำขอให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด แล้วก็ดับกระหายให้กับดวงญาณที่ โหยหาและกระหายและเป็นขอทาน ดังเช่นดวงญาณผู้ที่ ว่ายอยู่ในคลื่น และกำลังจะจมมองหาการค้ำจุนของฝั่ง ในทำนองเดียวกันให้คลื่นแห่งความทุกข์ของลูกมา แล้วต่อมาลูกก็จะเห็น ว่า ให้คลื่นของความทุกข์เข้ามาแล้วลูกก็จะเห็นว่า ดวงญาณมากมายเท่าไหร่ผู้ที่เป็นขอทานต่อความสุขและความสงบจะมาอยู่เบื้องหน้าลูกด้วยความโหยหาอย่างนั้น และเพื่อที่จะดับกระหายให้กับดวงญาณที่กระหายเช่นนั้นให้เติมตัวลูกเองด้วยความสุขเหนือสัมผัส พลังทั้งหมด แล้วก็สมบัติทั้งหมด ให้สะสมสมบัติมากมาย ที่ลูกนั้นจะสามารถคง state หรือสภาพของลูกได้ตลอดเวลาแล้วก็ยังทำให้ผู้ดวงญาณอื่นๆนั้นกลับมาสมบูรณ์ได้ คติพจน์สำหรับวันนี้ ให้มีความรู้สึกที่ให้คุณประโยชน์ในขณะให้การสอนกับคนอื่น แล้วการสอนเหล่านั้นก็จะไปถึงหัวใจของเขา ซ้ำ ให้มีความรู้สึกที่ให้คุณประโยชน์ในขณะที่ให้การสอนกับคนอื่นๆแล้วการสอนเหล่านั้นก็จะไปถึงหัวใจของเขาได้ เมื่อไรให้การสอน กับใคร บาบาบอกว่า จงมีความรู้สึกที่ให้คุณประโยชน์ ในหัวใจกับพวกเขาก่อนแล้วการสอนเหล่านั้นก็จะไปถึงหัวใจของเขา อัจฉะ โอมชานติ